สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Advanced Performance Marketing SEO Optimization and Inbound Marketing นะครับคอร์สที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของการทำ Inbound Marketing โดยใช้ SEO เป็นส่วนประกอบ เพื่อให้ใช้หลักการของ Performance Marketing มาแก้ปัญหาธุรกิจของเรานะครับคุณอยู่กับผมนะครับนิกชยานิตจิตตรีปื้มนะครับผมเป็น Performance Marketing Consult แล้วก็ Digital Marketing Strategy นะครับอยู่ที่บริษัท Digital Marketing ของตัวเองนะครับปัจจุบันนะครับเคยดูแลลูกค้าในธุรกิจรูปแบบต่างๆนะครับทั้ง เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลาง แล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งก็ใช้ปัญหาในเรื่องของ Performance Marketing เนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ SEO และ Inbound Marketing พอสมควรนะครับก็ประสบการณ์ปัจจุบันผมอยู่ในวงการนี้ประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับก็เจอปัญหารูปแบบต่างๆ ที่วันนี้น่าจะเอา Case Study เอาเรื่องของประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับฟังแล้วก็ปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้มากขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงคำว่า performance marketing กันสักนิดนึงก่อนว่าคำนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับ ปกติแล้ว performance marketing เนี่ยเราหมายถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำการตลาดออนไลน์ที่สามารถวัดผลได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเลือกใช้วิธีการทำเรื่องนี้เพื่อได้ยอดขายหรือสิ่งที่สร้างโอกาสในการขายนะครับ ทีนี้พอเรามาดูในเรื่องของ inbound marketing หรือ SEO ด้วยหลักการ performance marketing เนี่ยก็คือการทำ SEO หรือ inbound marketing เนี่ยเพื่อสร้างยอดขายหรือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำการตลาดในช่องทางเหล่านี้ให้นำไปสู่โอกาสทางการขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับด้วยวิธีที่วัดผลได้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้จำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะมีเนื้อหาที่เราจะวางเป็น outline ทั้งหมดประมาณ หก หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกเนี่ยเราจะเกริ่นกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของ inbound marketing และ SEO นะครับว่าเราจะต้องอารู้จักอะไรบ้างในการเริ่มต้นทำ inbound marketing นะครับ chapter ที่สองเนี่ยจะไปถึงเรื่องของตัวการเลือก keyword นะครับแล้วก็การทำความเข้าใจเรื่องของ marketing funnel ที่เหมาะสมกับ keyword แต่ละรูปแบบแต่ละประเภทนะครับ chapter ที่สามครับจะเป็นเรื่องของการสร้าง conversion และการวัดผล SEO ในเชิงของ performance marketing นะครับเราจะวัดผล SEO อย่างไรดี ให้เหมาะสมในการสร้างยอดขายและการสร้างโอกาสในการขายนะครับ chapter ที่สี่ครับจะเป็น case study ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาในการ optimize SEO เพื่อที่จะสร้าง conversion นะครับว่าถ้าเราเจอปัญหารูปแบบนี้เราควรจะต้องเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบไหนให้เหมาะสมกับธุรกิจของเรานะครับ chapter ที่ห้าครับจะเป็น chapter ที่เกี่ยวข้องกับ workshop นะครับก็จะเป็น case study ที่ให้ทุกคนได้ลองฝึกทำ workshop ไปพร้อมกันนะครับเรื่องของการวางเป้าหมายการวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับ SEO แล้วก็ inbound marketing นะครับ chapter สุดท้ายนะครับ chapter ที่หกจะเป็นเรื่องของสรุปตัวของความรู้ต่างๆ ที่เราได้สอนไปทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมี class project ที่ให้ทุกคนได้ฝึกลองทำตัวของโจทย์ธุรกิจที่จะเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองได้เพิ่มเติมด้วยครับก็สำหรับข้อนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำการตลาดออนไลน์อยู่แล้วเป็นทีมงาน หรือว่าเป็นบริษัทเอเจนซี่ที่ทำการตลาดออนไลน์อยู่แล้วแต่อยากจะศึกษา เรื่องของ SEO และ Inbound Marketing มากขึ้นในเชิงของ Performance Marketing หรือบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนสายงานนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลย Performance Marketing ตอนนี้เริ่มอยากจะขยับมาทำสายที่มีการวิเคราะห์ข้อมูล มีการ Optimize ตัวของการตลาดออนไลน์มากขึ้น หรือบางทีเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่สนใจที่อยากจะทำความเข้าใจ เพื่อทำให้เราสื่อสารทำให้เราสามารถวัดผล ไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่หรือว่าทีมงานของเราได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าว่าจะทำด้วยตัวเองก็ตามนะครับ เนื้อหาในคอร์สนี้ก็จะเหมาะสมกับหลายๆ คนที่จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับตำแหน่งงาน หรือว่าหน้าที่ของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจเรื่อง inbound marketing แล้วก็ SEO ว่าเราจะต้องรู้จักกับเรื่องอะไรบ้างในการเริ่มต้นทำสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในตัวที่หนึ่ง chapter ถัดไปครับ